วันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดรายได้ของหนังสัปเหร่อนะคะ หลังจากที่เข้าฉายเป็นระยะเวลากว่า สี่สิบหก วัน ก่อนที่ตอนนี้เนี่ยจะค่อยๆทยอยออกจากโรงภาพยนตร์แล้วค่ะ แน่นอนค่ะว่ากลายเป็นปรากฏการณ์ภาพยนตร์ไทยนะคะ เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อเนี่ยหนังแนวสยองขวัญที่ตลกพร้อมสอดแทรกคำสอนนะคะ โอ้โห รายได้ทะลุไป เจ็ดร้อย ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ในเวลาต่อมาค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยต้องเตผู้กำกับคนดังค่ะ ได้มีการแต่งหญิงในชุดไทยนะคะ เพื่อมารำแก้บนที่อีลีน่าคาเฟ่ของนักร้องดังอย่างก้องห้วยไร่ค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าโอ้ยหลายคนที่มาร่วมรำในครั้งนี้นะคะ ทั้งทีมงานนักแสดงสัปเหร่อก็มาร่วมด้วยค่ะ ซึ่งพอไปเปิดรายได้ของหนังสัปเหร่อหลังจากที่เข้าฉายไประยะเวลากว่า สี่สิบหก วันค่ะ ต้องเตเนี่ยออกมาเปิดเผยรายได้ล่าสุดคือ เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านนะคะ โดยมีการออกมาเขียนข้อความค่ะบอกว่า สี่สิบหก วัน เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้าน ความสำเร็จมันมักจะอยู่กับเราเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ และวันนี้ก็คงมาถึงวันที่ภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อค่อยๆทยอยออกจากโรงภาพยนตร์ หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันก็คงจะออกจากโรงทั้งหมดเลย ตัวหนังเองมันก็คงเดินทางต่อไปในแพลตฟอร์มต่างๆ ตามระบบของมัน ขอบคุณที่เข้ามาอยู่ในความทรงจำ ขอบคุณที่ร่วมเดินไปด้วยกันจนสุดทาง ขอบคุณช่วงเวลาดีๆ ที่ทำให้มีรอยยิ้มเมื่อคิดถึงกัน ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่คอยทำ เอ่อ ทำต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างให้ แล้วก็ให้คำแนะนำ ให้กำลังใจ รวมถึง support ตลอดการทำงานของผมนะครับ ขอบคุณทีมงานเบื้องหลัง แล้วก็นักแสดงผู้มีส่วนร่วมทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่เชื่อมั่นในเด็กคนนี้ และที่ขาดไม่ได้เลย ขอบคุณผู้ชมทุกท่านมากๆนะครับ เรียนรู้แก้ไขเข้าใจเติบโต เจอกันใหม่กับหนังเรื่องต่อไปนะครับ แฮชแท็ก สัปเหร่อ แฮชแท็ก ไทยบ้านเดอะซีรีส์ แฮชแท็ก สถุนโปรดักชั่น แฮชแท็ก ขยะหน้าต้นไม้ ซึ่งหลายคนรอแล้วค่ะว่าเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องของใครและจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เชื่อว่าเห็นแล้วแบบนี้แล้วคือรายได้เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จมากๆแล้วค่ะ เพราะว่ารายได้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ